สวัสดีค่ะพ่อไสวค่
สวัสดีคร
สวัสดีค
ะ
ับ
รับพ่อไสวครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นคลิปแรกของคุณพ่อในงวดนี้ค่ะ
ครับ
คุณพ่อนี่ฝันเมื่อไรคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี่เช้านี้กับบ่าวทองพูนมาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่
อืม
13 เนาะค่ะ เป็นจังไหนคุณพ่อความฝันเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันเห็นปู่เนี่ยว่ะเพิ่นขึ้นมาหา บ่แม่นเฮือนอยู่ในนี่ดอก เฮือนอยู่กลางป่าผมคอยก็เลยเขาไปนั่งในเฮือนข้าวหนึ่ง เพิ่นก็ย่างจึกจึกยึกขึ้นมาโอ้ ป่านนี้จังเห็นหน้าเนาะปู่แต่ว่าเพิ่นก็ ยิ้มใส่ เพิ่นเอา กบมาให้3 โต กบน่ะ แต่ว่ามัน ตัวใดก็มีแต่ปิ้งอยู่ในปากมัน
อืม
มันขาบปิ้งอยู่นะ
อืม
กบนั่นบ่แม่นตัวน้อยเลยมีแต่ตัวใหญ่ โอ้ ยังเอ้ยเอาอยู่บ่หนอวะ ก็ขี้เดียดปิ้งกับปานนั้นนะ จำเป็นก็ได้ตัดใจเอา กบ
อืม
บาดนี้ เอากบแล้วเอาไว้แล้วก็เพิ่นก็ลงไป โดนเติบแล้วเพิ่นจะลง ย่างวับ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 ก็ไป พอก็นำก้นเพิ่นไปใกล้เติบ ปหานปะ บ่ไปดอกนำเพิ่นว่าเจ้าเพิ่นไปแจ้ใด พอก็เสือกลงห้องพุ่น เสือกลงห้องแล้วก็ เลาะห้องขึ้นไป ไปเห็นนกอันนั้นมันห้องเจ๊ นกอีหยังมาห้องอยู่ตะบอนเก่าเถอะว่า มันเป็นอีหยังล่ะนกอีหยังล่ะมากินมัน คอยก็ไปซองเบิ่ง ย่างขึ้นไปไปหอดป้ายใหม่ตัวนั้นแหละย่างไป ไปเห็นหั่งเพิ่น ลูกเพิ่นซีโตอยู่ในห้างน่ะ
ค่ะ
กลับออกมาจากหันว่าบ่เอาดอกว่าจะเอาไปยังลูกหน่อยก็เลย กลับหันหลังเอามาก็พอดีหูเมื่อ
อื
อืม
เท่านั้นละ
ม
อ่ะบ้านนี้เฮามาตี แนวทางเมื่อวานกับคุณพ่อ
ค่ะ
ที่จังว่า
ห้างเพิงนี่คุณพ่อเห็นจักห้างคุณพ่อ
ห้างนกห้างนก
ห้างนกเฮาเป็นห้างเพิง
ห้างนก
ห้างนกที่ห้องอยู่น่ะเนาะ
เออ
เพิ่นมีลูกอยู่หันจักตัวคุณพ่อ
ลูกซีโต
ลูกนกน้อย 4 ตัวเนาะ
อ๋อลูกนกสี่โตว
อืม
บัดนี้เห็นเพิงจักโตว
บ่แม่นเพิงเด้
บ่แม่นเพิงห้างนกครับ
เห็นห้างนก
คุณพ่อเพิ่นได้ยินเสียงนกฮ้องก็เลยย่างนำไปเบิ่งไปฮอดเพิ่นไปเห็นห้างนกกับลูกมันอยู่หัน่4 ตัว
แม มันน่ะ แม่มันน่ะตีปีกใส่ข่อยอยู่
แต่ว่า ย่างไปเบิ่งเห็นห้างเพิ่น
มันห้องอีหยังสิกินงูเหลือมเขาไปกินมันบ่วะ
ครับ
เลยบุกเข้าไปเบิ่งในป้ายใหม่ไปเห็นห้างนกโอ้ยของแมนมันไข่อยู่นี่ตัวนี้
อืม
ไปซองมึงลูกมันมีแต่โตหนาหังหักเกี่ยงงามๆขนบ่ทันปงเอาละแล่นอยู่
อืม
สี่โตนอนกองกันอยู่หั่น
อ
นกน้อย4 ตัว
นะ
ืม
เนาะ นกน้อยสี่โตว
หันหลังมาก็พอดีหูเมื่อออกจากหันออกจากในนก
อืมครับ
อืม
นั่นล่ะ
นกน้อยสี่โตวนี่ก็ คุณพ่อ ตีให้ตัวใดเนาะบัดนี้ น่าสิมีบนมีล่างเนาะ
แต่ว่าข่อย กลับออกมาจากลงมาจากเฮือนแล้ว
ครับ
ข่อยก็ลงไปว่าสินำก้นปู่ ก็เลยบ่ได้ไป ข่อยก็เสือกลงห้องพุ่น
อืม
เลาะห้องขึ้นไปบาดป่าไม้อู้ หกแห้ง ก็เลยไปพ้อห้างนก เรื่องมัน
อ่างนกมีลูกนกอยู่นั่นสี่ตัว
ปู่น่ะเอา ขึ้นมา มาฮอด หัวคันไดก็ หัวคันไดแบบ คืออันนี้ตีขันใส่หน้าขันสองสามขันก็ฮอดเฮือนเฮือนบ่ใหญ่ปานใดดอกเฮือน
ครับ
เฮือนมุงหญ้านี่ละ โอ้ปานนี้เนาะจังพ้อกันกับปู่ตัวว่าเพิ่นก็หัวยิ้มใส่
อืม
เพิ่นมานั่งปับคราวเดียวเพิ่นก็ จกกบออก กบน่ะ3โตกบ
ค่ะ
แต่ว่ามันหัก โอ้กบหยังเอ้ยจะมีแต่ปากมันมีแต่ปิ้งเฮาว่า โตใดก็โตนั่นเอาโลดเว้อเพราะว่าปิ้งยังมาอยู่ในปากกบ
อืม
นั่นน่ะเรื่องมัน
ครับ
ค่ะ
ปิ้ง3โตได้กบก็3โต
อืมตัวละโตวตัวละโตวเลย
อืม ค่ะ
นั่นล่ะ
สิตีจังไดล่ะคุณพ่อบัดนี้กบขาบปีงว่าง่ายเนาะกบสามตัวขาบปีง
กบก็ตีเป็นเก้า
อืม
สามก็ตีเป็นสามนะกบสามตัว
อืมกบสามตัวสามอยู่แล้วเนาะ
ปิ้งก็เป็นแปดห้าว่า938บ่
938เนาะ
คุณพ่อให้938
นี่ละเลขบน
อืม
938กลับหน้ากลับหลังเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
มักตัวใดออกหน้า
ค่ะ
938กบสามตัวกบขาบปีงเนาะ
กบขาปิ้ง
ที่แรกนี่คุณพ่อเห็น พระก่อนแม่นบ่พระนี่ถ้าแม่นตีเลขก็ตีเป็นน้ำแปดเนาะค่ะ
พระเนี่ย ปู
พระมันเป็นแปด
สมาปูนั่นล่ะเฮา
ทำเป็นปูเนาะ
ค่ะ
คนเฒ่าแล้วเนาะ
ปูเห็นปูก่อนปูนี่ถ้าแม่นตีเลขก็สิเป็นแปดเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นแปด
แปดบานนี้เพิ่นจับกบออกมา เพิ่นจับกบออกมา
คันมันขึ้นที่เฮือนก็มัน85นะ
อืมครับ
85 86นี่ละ
ตีใส่เฮือนพร้อมเนาะ
ปู นี่ละ
แต่ที่ชัดเจนก็คือ กบสามตัวมีปีงอยู่ในปากนี่เนาะ
มีปิ้งในปากมันทั้งสามเลยปิ้งมีแต่ ปิ้งขาวรุ่นซ้ำหนึ่งน่ะนะ
ครับ
อืม
โอ้ยังจะไปกิน
บัน
มีแต่ปิ้งในปากกบว่าตัวก็คิดอยากอ้ายเพิ่นกับนั่นแนวเพิ่นเอาให้เนาะ
กบกินปีง ครับ
บาดนี้ก็เลย เอาไปไหว้จักเอาไหว้บ่อนได้ดอกคิดว่าย่างไปพวกว่ามานั่งข้าวมาเล่นกับเพิ่นข้าวหนึ่งคุยกัน สองสามความ ไปเลยได้นี่เพิ่นว่า ลงหัวคันไดย่างไป ว่า ปานนี้จะมาพ้อกันเทื่อหนึ่งตัว
รู้จักเพิ่นอยู่บ่ล่ะคุณพ่อ
ฮะ
พระครูบานี่รู้จักเพิ่นอยู่บ่
บ่แต่กี้ก็พอสังกตเห็นคือเคยเห็นลาวอยู่ดอก
บ่รู้จักเนาะ แต่ว่าจำบ่ได้เนาะ
ปู่องค์นั้น
บัดนี้
บาดเพิ่นก็ลงไป
นก นกล่ะบัดคุณพ่อนกนี่
ลงไปแล้วก็ ที่แรกว่าสิไปนำก้นเพิ่นล่ะทางเพิ่นนั่นล่ะ บ่ไปดอกตัว แนว เฮาก็เลยกลับลบบาดกลับไปทางข้างลงห้องเลาะห้องเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ พระเพิ่นก็อยู่เทิงเฮาก็เลาะลงห้อง ไปฮอดนกเลยไปห้องอยู่เจ๊ก เจ๊กอยู่ในหัน ก็มีตัวเดียวล่ะห้องแม่มันนั่น โอ้ยมันหวงอีหยังอีหยังสิกินมันบ่วะ
อืม
บาดนี้ อีหยังจะห้องบ่เซาแต่มันอีหยังล่ะอยู่ในนี้วะ ย่างขึ้นไปฮอดป้ายไม้ป้ายไม้ร้อนนั่น ก็พอดี ไปเห็นหั่งเพิ่น ยืดข้อซองเบิ่ง มีแต่ลูกนกบาดอยู่ในหัน4โตพุ่น
อืม
ค่ะ
เสียงบลอนบแลนอยู่
ค่ะ ตอนแรกคุณพ่อเพิ่นว่า ห้างเพิงโอ้ห้างเพิ่นเนาะ
ห้างเพิ่นห้างเพิ่น
คุณพ่อเพิ่นว่าห้างเพิ่นแอดได้ยินว่าห้างเพิงเนาะค่ะ หูแอดเพี้ยนแล้วค่ะท่านผู้ชม
สงสัยสิหิวข้าว
ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าห้างเพิ่นเนาะค่ะ
ห้างเพิ่นห้าง
ห้างนกห้างนก
ห้างเพิ่นแต่ว่าหันเป็นห้างนกเนาะบาวทองพูนค่ะ
นกนี่ล่ะครับ ครับห้างนก
แต่ว่าแอดได้ยินว่าห้างเพิงแอดก็เลยถามว่าห้างเพิงเนาะค่ะแอดก็คิดว่าเป็นห้างเพิงฟังบ่ค่อยชัดเนาะค่ะ
บาดนี้นกบาด
ต้นนั้น ยันมัน
อยากเป็นเหล็กลางคุณพ่อ
อย่าเป็นเหล็กรางเด้อนะ
เนาะนกนี่เนาะ
ตัวผม นกอย่าเป็นเหล็กรางนกอยู่ในห้าง
ตีเป็นตัวใดล่ะคุณพ่อ ตีเป็นตัวใดล่ะ
โยขันเป็นก็เป็น
เอาตัวใด
นี่แล้วน้ำอีนางตีนี่ 4664
นกหนึ่งนี่บ่นกหนึ่งสี่ตัวกับสี่นี่เนาะ1441
16 61 14 41 ตีเนี่ย6446 นี่ละอยู่ในช่วงนี้ละ
อืม อ่า สองตัว สองตัวนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ขันตีเอาสองตัวมันเป็น4ตัวหน้าเหล็กราง
ครับ
อยู่หัน
คุณพ่อว่า14กับ 46แม่นบ่คุณพ่อ
คอย ตีว่านกนี่มันเป็นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ อยู่ในห้างห้างก็สิเป็นหา
เป็นห้าเป็นหก
เป็นหาเป็นหกก็ได้นะ
ค่ะ
ในห้าง46 45นี่ก็เป็นไปได้นะ
อืม
16 15นี่ละอยู่ในช่วงนี้ละ
46 45 4114นำแม่นบ่คุณพ่อ นกน้ำหนึ่ง นกสี่โตว
ว่าสิบ่มามันสิมาจั่งซี้อยู่บ่ นกสี่ก็ไปในห้างห้างก็เป็นหก
หนึ่งสี่
ลูกนก ก็น้ำหนึ่งคือเก่า16ก็เป็นไปได้
คุณพ่อสิเอาตัวใดเลขล่าง
เอา46กับ16นี่ล่ะสองโต
สี่หกกับ 16
46กับ16แม่นบ่
ผู้ใดอยากได้14ก็จับเอาเนาะว่าคุณพ่อเพิ่นให้มา16กับ46ว่าซั่น
จับใส่เอา
ค่ะ ส่วนเลขบนล่ะคะคุณพ่อ
เลขบนก็ว่ากบนี่มัน กบมันเป็นเก่าแล้วล่ะกบ จังได๋ก็เก่าแท้นะคันฝันเห็นกบนะ
เก่าแท้
กบสามโตบัดจกออกจากถุงยามเพิ่น บ่ทันตายจักโตเลย
ค่ะ
มีแต่ปิ้งเอาโลดในปากมันนั่นว้าย ตัว เอาอยู่บ่ คือเป็นตาขี้เดียดแต่ว่าปิ้งเฮานี่ก่อย
อืม
ค่ะ
จับมันจับในปากกบขึ้นนี่เว้ย
อืม
เอาเพิ่นว่าแล้วก็เอาใส่คุโอ้ไปใส่หยังดอกไว้ บาดตัวลบมาข้าวหนึ่งมานั่งคุยกันข้าวหนึ่งเพิ่นก็ลุกไปเลยได้นี่เพิ่นว่า ไปก็ไปถึงตัวปูว่า ปั้นจังมาพอกันเนาะเพิ่นก็หัวหยุ่มหยุ่มใส่ บาดนี้ ข่อยลุกจากเฮือนมาบ่ สิไปน้ำกลนปูนี่บ่ป้าบ่ไปดอกหา พระหลายองค์อยู่หันตัวว่า
ค่ะ
มันบ่มีเกียรติบ่มี ศักดิ์ศรีอิหยังดอกเจ้าของนี่ว่าก็เลยได้ลอยลงทั้งพี่ ลอยลงทั้งข้างทั้งตะเวนตกพี่
ข้างเฮือนบ่คะ
เลาะห้อง
อืม
เลาะห้องไปเลยบาดนี้มีแต่ปลาใหม่อุ้ยหก ปลาไม่น้อย นกมันอยู่ในแง่ห้องแล้วก็ห้องอยู่ ออกแกออกแกอยู่อีหยังห้องอีหยังล่ะพักใส่ละแม่มันว่ะเลี้ยวไปเห็นแม่มัน มันก็เฮ็ดปีกใส่อยู่ แล้วก็เลยมันอีหยังล่ะอยู่ในนี่บ่มันตื่นอีหยังเสือหูหมูหูหมาบ่ว่า ย่างครับเฮาย่างเข้าไปเบิ่งแล้วไปเห็นห้างเพิ่นโอ้ยของพ่อแม่นเออนี่มันหวงลูกมันแล้วนี่ว่า
อืม
นกไปยืดข้อซองเบิ่ง มีแต่ลูกมันสี่โตเต็มห้างอะยะอยู่
ค่ะ
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆอ่ะกูสิบ่เอามันดอกตัวหรือต้นมัน ก็เลยถอยหลังกลับมาพอดีหูเมื่อได้เท่านั้นนี่
อืม ค่ะ
มันบ่หลายโต ดอกเลขตัวนี้ก็ได้ ซื้อ
สามตัวคุณพ่อให้
16กับ46เท่านั้นล่ะ
ค่ะอันนี้เลขล่างเนาะ
ตัวนั้นมันสิเป็นเลขล่างเออ
บาทนี้สามตัวเด้อคะสามตัวบน
ตัวนั้นมันเป็นสามตัวบ่ได้ที่ละล่างน่ะ
สามตัวบนคุณพ่อให้ตัวไหน
สามตัวบนบ่นั่นแหละนั่น938นี่
938
คุณพ่อสิเอา
กบก็เป็นเก้าอยู่แหละกบสามตัว
938เนาะ ค
เออุ
ณพ่อให้ค่ะ เป็นเลขบน
แบบ เด็กน้อยสามคนไล่จับงูน่ะน้อยก็เป็นหนึ่งแหละยังว่าจับก็เป็นเจ็ดแหละเด็กน้อยสามคนน่ะ
อืม
173มันไปออกเลขหน้าหมดเอาโลด
ค่ะ ค่ะ
ว่าหันที่มันสิได้
ครับ
ค่ะ
รอบนี้คุณพ่อเพิ่นก็ให้เลขบนมา938เนาะ
ค่ะ
เออ
ฝันเห็น ปิงจับกบฝันว่าครูบาเอากบให้แต่ว่ากบนี่
ค่ะ
อืม
มีปิงจับอยู่เนาะ
อืม
ความฝันของคุณพ่อในคลิปนี้เนาะค่ะชัดเจนค่ะท่านผู้ชม สามารถตีได้เนาะค่ะ ตีแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันว่าท่านผู้ชมสิตีตัวใดเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นให้มากก็คือ เลขบนเนาะค่ะ938เลขล่างนี่ 46กับ16เนาะค่ะ
อืม เออนั่นแหละ
คุณพ่อให้มาเป็นเลข3คุ้มค่ะ
อืม
เป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุขคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
เออ บ่มีแล้วก็พันเท่านั้นทีละ
มีเท่านี้เนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณพ่อไสวค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
เออขอบคุณครับ
ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันในงวดนี้ค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นปูหรือว่าเป็นพระเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าปูย่าง ขึ้นมาเทิงเฮือน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนไผเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่นั่งอยู่เทิงหันเพิ่นว่า แล้วปูนี่ก็ได้ นั่งลงแล้วก็ จกเอากบออกมาจากถุงยามเพิ่นว่าค่ะ จกออกมาทั้งเบิด3โตวเพิ่นว่าค่ะ จกออกมาให้พ่อไสวเนาะค่ะพ่อไสวนี่ก็แนมเบิ่งกบเพิ่นว่าแนมเบิ่งแล้วกบนี่ ในปากกบมีตั้งแต่ปิงเพิ่นว่าค่ะแนมเบิ่งกบปากกบมีแต่ปิงเพิ่นว่าคาบปิงอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าอยู่ในปาก มีปิงเบิดทุกตัวเพิ่นว่าค่ะ ก็ว่าสิบ่เอาเพิ่นว่าในความฝัน ก็เลยได้เอาเพิ่นว่าตอนแรกนึกบ่อยากได้ปานใดก็ได้เอาเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยเอากบนี่ ไปเก็บไว้เพิ่นว่า ก็เลยกลับมาอีกเพิ่นว่ากลับมานั่งกับปู่เนาะค่ะ หรือว่าพระเนาะค่ะพอมานั่งแล้วพระก็เลยบอกว่าสิไปทางหน้าต่อเพิ่นก็ลงบ้านไปว่าซั่น หลังจากนั้นพ่อไสวก็ลงข้างเฮือน เลาะห้องเพิ่นว่ามานำป่าน้ำดงเพิ่นว่า พอมาแล้วได้ยินเสียงนกฮ้องเพิ่นว่าก็เลยไปส่องเบิงพอไปส่องเบิงแล้วเห็นนกน้อยมีแต่ตัวงามๆเพิ่นว่าสี่ตัวอยู่ในห้างเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ หันบ่ได้เอานกเนาะค่ะ แต่ว่าหันเห็นเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยหูเมือเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะพ่อไสวก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ938เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าให้เป็นเลขบนเนาะค่ะ เลข3ตัวไปตัดเลนเอาค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี่เนาะค่ะ ส่วนเลขล่างนี่คุณพ่อไสวนี่เพิ่นให้46เนาะค่ะ46 กับ 16เนาะค่ะเพิ่นให้เป็นเลขล่างเพิ่นว่าเลขตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าค่ะ เลข3ตัวบนตีจากฝันนี่เก้านี่เพิ่นตีจากกบเพิ่นว่ากบตีเป็นเก้าเนาะค่ะกบ3ตัวตีเป็น3เพิ่นว่าแล้วก็พระนี่ตีเป็น8หรือว่าปิงเนาะค่ะ อยู่ในป่ากบนี่ตีเป็น8เพิ่นก็ให้3ตัวมาเป็น938เนาะค่ะเลข3ตัวส่วน46นี่ เป็นเลขล่างเพิ่นว่าเพิ่นเห็นนกเนาะค่ะ นกนี่4โตวเพิ่นก็ให้4มาเนาะค่ะ แล้วก็ห้างนกเพิ่นว่าห้างนี่เป็น6เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นบ่เอา5เพิ่นเอา6เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจับ6ใส่เป็น46เนาะค่ะ เลข2ตัวเลขล่าง แล้วก็16นี่ นกนี่เป็น1เพิ่นว่าค่ะ นกนี่น้ำ1เนาะค่ะ แล้วก็ห้างนี่เพิ่นก็ตีเป็น6คือกันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น16เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันของพ่อไสวค่ะ เป็นแนวทางของพ่อไสวก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะ กันไว้เนาะค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ